แต่ถ้าพี่โมเห็น
งานชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นแหวนนะคะ งานเกรดสวยเกรดดีเลยค่ะ ไซส์นะคะของวงนี้นะจะอยู่ที่ไซส์นะคะ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ค่ะลูกค้า จะเป็นงานเกรดสวยเลยนะคะ เป็นทรงโอ่งแบบนี้เนาะ ทรงโอ่งช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ทรงโอ่งเนี่ยจะช่วยนะคะ ในเรื่องนะคะของการเก็บเงินเก็บทองได้นะคะ วัดยังไงคะพี่ธนพร ได้เลยงั้นเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตวางลงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสอนวิธีการวัดไซส์ให้นะคะ
อย่างเงี้ยคือมันเป็นไปได้แต่อันนี้คนเก่ามันจริงๆอะตัวเองคนเนี่ยตาเหล่และตาเหล่
ก็คือนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าสอนวิธีการวัดแหวนให้นะคะ
จริงๆไหมสมมติว่าถ้าสมมติว่า
พี่อย่าหาไม้บรรทัดมาก่อนนะ
ไม่ได้นะ
พี่ชมแม่ค้าก่อนก็ได้แล้วค่อยลุกไปหยิบจับไม้บรรทัดนะคะ พี่นำไม้บรรทัดแบบนี้ค่ะมาทาบเนาะบริเวณนิ้วที่พี่จะใส่ แบบแม่ค้าจะขออนุญาตวัดเป็นนิ้วชี้นะคะ นี่เลยทาบไปแบบนี้นะคะ โคนนิ้วเลยก็ได้พี่แบบแม่ค้าเนี่ยจะวัดได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ค่ะลูกค้าจะเป็น หนึ่งจุดแปด นะ แล้วเดี๋ยวพี่แจ้งแม่ค้าเป็นเซนก็ได้เดี๋ยวแม่ค้า